สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับผู้จัดการทีมของเลสเตอร์นะครับนำนักเตะจิ้งจอกสยามนะครับบินไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาบูดาบีครับประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกในช่วงศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษนะครับอยู่การแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จะมีแข้งเลสเตอร์ซิตี้นะครับ7คนเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งบีรอสเองนะครับผู้จัดการทีมได้นำทัพผู้เล่นชุดใหญ่ครับจากอะคาเดมี่เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือ UAE วันอาทิตย์ที่ผ่านมาทัพจิ้งจอกสยามของเรานะครับได้เข้าพักโรงแรมอัสราวดาครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งของมัสยิดหลวงเยกชายิดครับซึ่งถือว่าเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดของ UAE ด้วยสำหรับสนามฝึกซ้อมนั้นนะครับอยู่ห่างจากแคมป์ที่ตั้งออกไปไม่ไกลครับและก็ในบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมานั้นนะครับมีอุณหภูมิลดลงไปนะครับประมาณ30 องศาเซลเซียสครับ เหล่านักเตะเลสเตอร์เองเนี่ยก็ลงฝึกซ้อมประมาณ 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นโดยเป็นการยืดกล้ามเนื้อเล่นกับฟุตบอล ในขณะที่ พวกเขานะครับเริ่มปรับตัวกับอากาศที่ร้อนเผาแบบนี้ได้แล้วนะครับเวลาท้องถิ่นดีขึ้นเรื่อยๆครับโดยจะฝึกซ้อมที่อาบูดาบีรวมราว1สัปดาห์ก่อนจะกลับมาลงเล่นนัดแรกในฟุตบอลคาราบาวคัพกับมิสตันคีดอนนะครับวันที่ 20 ธันวาคมนี้ เอาละครับนี่ครับในข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ